สวัสดีครับ วันนี้เพจรีวิวใช้จริง จะมารีวิวผงไล่จิงโจ้ ปลอดสารเคมี อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผม ซื้อมาใช้จริงๆนะครับ ซื้อมาตั้งแต่เดือน 6 นะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้แล้ว วางไว้ในครัว เดี๋ยวจะพาไปดูของจริงนะว่าเป็นยังไง ใช้ยังไง แล้วได้ผลแค่ไหน อันนี้ เป็นราคานะครับ รวมค่าสินค้า 135 บาท มีค่าส่ง 37 บาท ยอดสั่งซื้อรวมก็คือ 172 บาท ราคาประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัว สินค้านะครับ เขาบอกว่าเป็นของแท้ mossif3 เหรอ ผงไล่จิงโจ้ Non Toxic ผลิตจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมี การันตีหลายพันรีวิวว่าได้ผลจริง เอาแมวหลบหน่อย ร้านอันดับหนึ่งในไทยนะครับ ในภาพก็จะมีรายละเอียดบอกว่ากล่องไล่จิงโจ้ผลิตจากธรรมชาติไร้สารพิษ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นซองกระดาษอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีรูๆๆๆๆตรงเนี้ย และส่วนผงไล่เนี่ยจะอยู่ข้างใน ใช้ได้นาน 3 เดือน อันนี้เป็น หน้าแพ็กเกจนะครับ หน้าตาอย่างนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง แล้วเขาก็จะมีบอกวิธีการใช้นะว่าต้องทำยังไง 1 2 3 เนี่ยทำยังไงบ้าง จริงๆมันก็คือการฉีกแกะ แพ็กเกจออกมา แล้วก็ไอ้ดึงไอ้ซองสีขาวที่เป็นผงเนี่ย แล้วก็เปิดมันออก แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในกล่องแพ็กเกจ แค่นั้นเอง ด้วยความที่กล่องแพ็กเกจมันเป็นรูๆๆๆตรงเนี้ย พวก ไอ้ผงตรงเนี้ยมันก็สามารถออกมาทำปฏิกิริยาได้ ซึ่ง ตอนที่ผมใช้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่มีกลิ่น ไม่มี อะไรที่เป็น กลิ่นหรืออาการแสบตาหรืออะไรที่เป็นการรบกวนเราเลยนะ ปกติ เราจะ เวลาเราเจอจิ้งจกเนี่ย มันยากนะที่จะไล่มัน เพราะว่า เราไล่มันจากตรงนี้ มันก็ไปอีกที่หนึ่ง ซึ่ง จะให้ไล่จับ มันก็ไม่มีวิธีที่จะจับที่ดีนะ คุณจับจิ้งจกยังไงอะ หรือว่าคุณเคยจับมันไหม หรือทำยังไง หรือเวลาไล่ มันเป็นอะไรที่ไล่ยากมากเนาะ หรือว่าจะใช้ยาฆ่าจิ้งจก อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีไหมนะ อาจจะมีนะ ใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าฆ่าจิ้งจก แล้วถ้าเกิดว่ามันไปตายเนี่ย ไปนอนตายอะครับ มันจะไม่เหมือนแมลงสาบหรืออะไรที่เป็นแมลงตัวเล็กๆนะเวลามันไปตายมันไม่ได้ส่งผลกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าจิ้งจกตายเนี่ยมันน่าจะเหม็นน่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางครั้งมันเป็นจิ้งจกตัวใหญ่มันจะน่าจะเหม็นทั้งห้องเลยเนาะเราคงเคยได้กลิ่นจิ้งจกตาย ถ้าเกิดว่าเข้าไปตายในตู้นี่คือแบบเหม็นมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันเป็นแค่ผงไล่อะมันน่าจะ ไม่ได้ฆ่านะ ลองดูตรงรายละเอียดสินค้านะครับเมื่อเปิดมันจะมีอายุการใช้งาน3เดือน ข้อดีก็คือมันเป็นใช้งานง่ายสะดวกเพียงแค่เปิดและปล่อยให้แผะ ไม่มีดักยุงหรือค่าของแปลว่าอะไรวะ <laughs> อ๋อก็คือไม่ฆ่ามันเป็นเพียงจิ้งจกขับไล่แปลมาจากอะไรวะ อันนี้ไม่ได้เป็นร้านของคนจีนเหรอหรือยังไง ใช้ Google Translate แปลมาหรือเปล่า วิธีใช้แกะซองพลาสติก บางซองอาจมีผงสีส้มๆออกมาแค่แคะออกสัมผัสได้ไม่เป็นอันตรายอ่าฮะ วางไว้ในที่ที่จิ้งจกชอบอยู่เช่นห้องครัว ที่ที่มีไฟ อ๋อช่องศพ จิ้งจกมันชอบ ไฟนะ ตามพวกหลอดไฟมันชอบเกาะ วางซองหันที่มีรูๆออก ไม่ควรวางไว้ที่มีลมเยอะ หรือใกล้พัดลมเพราะกลิ่นจะหาย มันมีกลิ่นใช่ไหมแต่ว่าผมไม่เคยได้กลิ่นมันเลยนะผมวางไว้ในห้องครัว ใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ถึงจะเห็นผลนะในช่วงแรกจิ้งจกจะเยอะควรวางไว้2อัน บางครั้งจิ้งจกตัวผู้จะเดินมาดมที่ซอง ต้องตัวผู้ใช่ไหม เป็นเรื่องปกติค่ะ ดมเสร็จมันก็จะไปค่ะ มันน่าจะเป็นกลิ่นที่มันไม่ชอบอะเนาะคือแบบแล้วพอมาวางไว้มันน่าจะรบกวน จิ้งจกอะส่วนประสาทจิ้งจกมันคงแบบมันก็เหม็นนะแต่ก็ยังอยู่สักพักก็อาจจะทนไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมมันเลยต้องใช้เวลา1อันครอบคลุมพื้นที่20ตารางเมตร ก็ประมาณห้องเล็กๆห้องหนึ่งกลิ่นจะเป็นตัวไล่จิ้งจกซึ่งปลอดภัยสำหรับเด็กไม่มีสารเคมี1อันใช้ได้ 2-3 เดือน ผมซื้อมาเดือน6นะก็เหลือเวลาประมาณ2เดือน อ่ะโอเครีวิว ลองไล่ดูกันนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเค แต่เนี่ยก็ต้อง ตามความจริงคือมันวัดผลยากนะ มันไม่เหมือน ยาฆ่าแมงสาบเนาะที่เคยรีวิวไปคือกินแล้วมันก็ตายตายแล้วก็เพื่อนมากินตัวมันแล้วมันก็ตายตามๆกันแล้วมันมีศพให้วางให้เราเห็น แต่เวลาเราไล่จิ้งจกเนี่ย ของผมมันจะมองยากเพราะว่าจิ้งจกมันจะนานๆมันจะโผล่มา ทีตามซอกตามอะไรไงมันไม่ใช่จิ้งจกที่อยู่ตาม หลอดไฟอ่ะเพราะว่ามันเป็นคอนโดอ่ะคอนโดมันไม่ได้มีหลอดไฟเป็นดวงๆแบบเห็นชัดๆเนาะมันจะเป็นโคมไฟผนังซึ่งมันไม่ได้มีที่สำหรับให้จิ้งจกมาเกาะไง มันก็จะไม่เห็นตรงนั้นมันเลยสังเกตยาก แต่เอาจากความรู้สึกที่ใช้มาประมาณเดือนนึงอะครับ ปกติมันจะมีจิ้งจกอยู่ในครัวตัวหนึ่งจิ้งจกเวลาเราเจอมันจะเจอที่ประจำใช่ป่ะเหมือนตุ๊กแก มันก็จะมาที่ที่ประจำ ผมพาไปดูเลย เปิดไฟก่อน มันจะมาประจำแล้วเราก็จะเจอมันประจำแต่เวลาเราเจอเราบางทีมันก็อาจจะหลบไม่หลบแล้วแต่มัน ของผมมันจะมาจากตรงนี้ มันจะมาอยู่ขอบนี้แถวๆเนี้ย แล้วมันก็จะขี้มาแล้วก็จะหล่น แถวๆเนี้ยอ่างล้างจานเนี่ย เราก็รู้แล้วว่ามีจิ้งจก ซึ่งปกติมันไม่เคยมีนะผมไม่แน่ใจมันมาจากห้องอื่นหรือมันหนีอะไรมาหรือมันพอมันเริ่มอยู่แล้วเราจะตอนแรกมันก็ตัวเล็กอะจำได้ว่าตัวมันเล็ก แล้วเราจะไปไล่มันยังไงไล่มันไปไหนอะ คือไล่มันมันก็ยังอยู่ตรงนี้ในห้องหรืออาจจะไปอยู่เคยด้วยไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าอันนี้หนักเลย แม่งกลัวไปไข่มากๆเลยก็พยายามที่จะไล่ๆมันนะแต่ก็ไม่รู้มันออกมายัง แต่ก็คิดว่าน่าจะเอาอีกอันหนึ่งมาเพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็น สิ่งที่ผมวางไว้นะครับเป็นตำแหน่งที่ผมวางไว้ก็คือ ตัวของ ผงไล่ นี่ มันจะมีรูๆเนี่ยส่วนข้างในก็จะเป็นตัวยาที่เรา แกะออกมาแล้ว มันก็จะเป็นเนี่ยถุงแล้วมีตะข่ายเล็กๆเห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นซองที่แกะไอตัวยาออกมาแต่ผมไม่ได้ทิ้งซองก็ทิ้งไว้ในนี้เลย เนี่ยอย่างนี้แค่นี้เองแล้วก็วางไว้ ล้างมือมา แล้วก็ แล้วก็ไม่เคยเห็นจิ้งจกในห้องนี้ เลยนะอีกเลยนะ แรกๆอาจจะเห็นมาแวบบ้างอย่างที่เขาบอกจริงๆเนาะ แรกๆอาจจะเห็นบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลยอ่ะก็ไม่เห็นเลยตำแหน่งเนี้ย คือถ้าเกิดมันอยู่เนี่ยเราไม่เห็นเนี่ยเราก็ต้องเห็นมันว่ามันขี้ตรงนี้ใช่ป่ะเพราะมันต้องขี้ แต่มันไม่อยู่อ่ะแล้วมันไปไหนอ่ะแสดงว่ามัน work เนี่ยมันได้ อย่างน้อยนะก็ไม่อยู่ในห้องครัวแล้วอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าไม่เห็นขี้มันในห้องครัวก็แสดงว่า work ด้านหลัง นี่ครับ ผงไล่จิ้งจกจากธรรมชาติ เขาก็จะบอกส่วนผสมประโยชน์ไล่จิ้งจกกลิ่นจะเป็นตัวไล่อะแต่เราไม่ได้กลิ่นผมไม่ได้กลิ่นเลยเนี่ย ให้แกะซองพลาสติกออกสองข้างอันนี้เป็นวิธีใช้นะลองไปดู เก็บรักษาในที่แห้ง ห่างจากมือเด็กอาหารและสัตว์เลี้ยง ของผมก็มันอยู่ในห้องครัวจริง แต่ว่าผมวางไว้ตรงชั้นที่เก็บพวกแบบ ของที่แทบไม่ได้ใช้อะมันแทบไม่มีอะไรอะ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้ ถ้าเกิดใช้จริงก็ต้องล้างอยู่ดี มันอาจจะไม่ได้ใกล้ แบบที่เก็บอาหารหรือ อะไรอะกระเทียมอะไรขนาดนั้นมันก็โอเค ก็ถือว่าได้ผลนะครับณตอนนี้นะ ผมว่าผมจะซื้ออีกอันหนึ่งอะ ซื้ออีกอันหนึ่ง แล้วก็ น่าจะมาวางในตู้เสื้อผ้านะ คือในตู้เสื้อผ้าคือแบบ คือพอจิ้งจกมันเข้าไปแล้วแบบ เฮ้ยมันเรื่องใหญ่นะ มันอยู่ไหน ใช่ป่ะหรือมันอยู่บน หรือมันยังไงอ่ะ เคยเห็นมันแล้วมันแบบออกมาจากซอกเนี้ยปุ๊บ เชี่ยแล้วไงต่อวะ มันจะไล่มันยังไงอ่ะ ถามหน่อย จะไล่มันยังไง ผมว่าอันนี้อาจจะ ถ้าเกิดเห็นอีกนะ ถ้าเกิดเห็นอีกอาจจะซื้ออีกอันนึงมาแล้วก็วางไว้ อาจจะแถวๆหน้าตู้นะ ไม่กล้าวางในตู้เพราะว่ามันอาจจะแบบโดนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่เหม็นนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า มันทำมาจากผ้าแต่ว่าเรา <laughs> เราก็รู้สึกมันก็แบบ จะส่งผลอะไรปะวะติดเสื้อผ้าหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็อาจจะวางไว้ หาที่วางไว้ข้างนอกก่อน ลองดูว่า work ไหมแต่ว่ายังไม่เจอมันนะหรือมันไปจากห้องนี้เลยวะ คือจากวันนั้นน่ะ นานแล้วอ่ะ อาจจะแบบหลังจากนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือไม่เห็นจิ้งจกอีกเลยในห้องเนี้ย อาจจะเห็นบ้างตามพื้นตัวเล็กแต่แบบ ครั้งเดียวเองมั้ง ไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่เจอขี้จิ้งจกแล้ว ก็เดี๋ยว ลองดูนะครับสำหรับคนที่กำลัง มีปัญหาเรื่องจิ้งจกเนี่ย หรือกลัวจิ้งจกเนี่ย ถ้าไปในที่ที่จิ้งจกเยอะๆจริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะลองซื้อแบบ อาจจะต้องหลายอันหรือเปล่าวะ แต่ผมอันเดียวมันเหมือน work อยู่นะ มันเหมือน work อยู่ มันก็เหมือน work อยู่ ก็ลองดูครับ ก็คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ครับสำหรับคนที่ เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พอดีช่องเราเพิ่งสร้างมาเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปที่แชร์เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่ง ที่ผมใช้จริงๆนะ จริงๆแล้วหลักๆก็ผมจะรีวิวอุปกรณ์ของใช้สำหรับคนที่ขายของออนไลน์นะครับ แต่ว่าเนี่ยเวลาเลือกพวกนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้จริงและคิดว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะครับเลยเอามาแชร์ ขอบคุณมากๆครับ